Durain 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 วาย ไม่มีอะไรเลย อ้าย อ้าย Durain ไม่มี
ว้า
ทุเรียนไร้เมล็ด
อันนี้ลูกไหนวะเนี่ยอันนี้ลูก
ลูกใหญ่
ลูกใหญ่
ไปเอาจานมาเด้
โลเดียวเลย
เอ๊ะ ทุเรียนไร้เมล็ด
อะไรมาแล้วไอ้อ้วนมาดู
ทุเรียนไร้เมล็ด
เอาไปให้มันดูสิทุเรียนอะไรมาเลย
ทุเรียนไร้เมล็ด
สองร้อยเนี่ยแม่
โอ้โห
สองร้อยสิบบาท
ลูกเดียวหรือสองลูก
ลูกเดียว
ลูกเดียวสองร้อย โอ้โห มันจะแพงโคตรๆอะไรขนาดนี้อ่ะนี่ โอ้โห
กำลังจะเป็นปลาร้า
ทุเรียนไร้เมล็ด มีอยู่สองเม็ดโอ้โหแค่นี้
มีอยู่สองภู
มีอยู่สองภู สองร้อยอืม ไม่มีอะไรเลย
มันมีร้านไหนที่มันรับอะไรนะชื่ออะไรนะ